สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูตลาดมาชมตลาดไทยพัฒนาท่าพลนะคะ อันนี้ ร้านลูกชิ้น มีพ่อค้าอยู่ ในร้านลูกชิ้นนะคะ ร้านลูกชิ้น มีของทุกอย่างในร้านเลยค่ะ มีทุกอย่างเหมือนเซเว่น มีลูกชิ้นมีไก่มีอะไรหลายอย่าง ถัดมาก็เป็นเขียงหมูนะคะ เขียงหมู แม่ค้ากำลังสับหมูให้เขาอยู่ ร้านเขียงหมู มีเขียงหมูตลาดท่าพลนะคะใครมาเที่ยวเขาค้อก็มาแวะได้นะคะมาเขาค้อหรือว่ามาทับเบิกก็แวะได้ค่ะ อันนี้เขียง เนื้อจ้ะในเนื้อแม่ค้ามีแต่สวยๆนะคะ แม่ค้าก็มีแต่สวยๆนะคะในทางนี้ฝั่งนี้เป็นเขียงเนื้อค่ะ มานะคะมาดูมาเยี่ยมมาชมได้ มาซื้อมาหาได้นะคะตลาดไทยพัฒนาท่าพล ตลาดท่าพล อย่าลืมนะคะแม่ค้าก็มีแต่สวยๆนะคะมาชมแม่ค้าก็ได้ แม่ค้ามีแต่สวยๆงามๆค่ะ มีเขียงหมูเขียงหมูฝั่งนู้นก็เขียงหมูค่ะ นี่เขียงหมู เช้านี้นะคะเช้านี้ ตอนเช้า ฝั่งนี้เป็นปลาจ้ะ มีปลาพ่อค้าปลานะคะนี่พ่อค้าปลา พ่อค้าปลา เช้า มีใส่บาตรมีวัดมี พระบิณฑบาตด้วยเช้ามาก็ใส่บาตรกัน แม่ค้าพ่อค้าใส่บาตร ทำบุญกัน ใส่บาตรกันตอนเช้าค่ะ ฝั่งนี้เขียงหมูนะจ๊ะ เขียงหมู นี่เขียงหมูขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ